Abbey Bike Tools จักรยานนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับผมเราก็ต้องเริ่มจากการศึกษาทดลองนะครับแล้วก็ลงมือปฏิบัติเท่านั้นเองนะครับมีหลายอย่างที่เราทำเองได้นะครับถ้ามีเครื่องมือดีๆเนี่ยก็ยิ่งทำให้มันง่ายขึ้นนะวันนี้เรามาดูเครื่องมือนะครับที่ช่วยให้การ service จักรยานเนี่ยมันง่ายขึ้นนะ ช่วงนี้นะครับข้อเท้าก็ยังไม่ 100% เท่าไหร่นะครับผม แถมช่วงนี้ฝุ่นยังเยอะนะเราก็มา service จักรยานดีกว่านะครับนอกเรื่องนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวจะไปงานชิมาโน่นะครับก็อาจจะเป็นการขึ้นใส่รองเท้า cleat ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไหวหรือเปล่านะครับแต่ก็อยากขี่มากเลยนะตอนนี้โอ้โห ไม่ได้ออกไปขี่ข้างนอกแบบนานมากแล้วนะ2 อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ อุปกรณ์บางอย่างนะครับก็สำหรับ mechanic หรือว่าเราช่างแบบว่าสไตล์อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ทำเองนะครับบางอย่างมันก็จำเป็นบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ทำบ่อยซะจนเกินไปอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับตัวแรกนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกเลยจริงๆแล้วนะครับมันก็อยู่ในเข้าข่ายจริงๆนานๆก็วัดทีหนึ่งนะครับแต่มันมีฟังก์ชัน2อย่างซึ่งก็ น่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวดัด drop out คือตัวนี้เอาไว้เช็คว่า drop out ของเราเนี่ยมันเบี้ยวหรือเปล่านะครับมันแบบว่ามันบิ่นมันอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งนานๆก็คงจะมาเช็คกันทีหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เช็คกันบ่อยๆนะก็คือตัวดัด drop out เนี่ยครับเราสามารถที่จะเช็ค ตัวเสียบเข้าไปในรูของ drop out แล้วก็เช็คได้ว่า drop out ของเราเนี่ยตรงดีไหมเปลี่ยนเกียร์บางทีทำไมไม่เปลี่ยนเกียร์ไม่นิ่งไม่มั่นใจกับการเปลี่ยนเกียร์เลยนะครับก็เอาตัวนี้เช็คได้แต่ว่านะครับนอกจาก drop out แล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเอาใส่ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วก็มาเช็ค hood ของเราได้นะครับว่า hood ซ้ายขวาของเราเนี่ยมันสูงต่ำ เท่ากันหรือเปล่านะครับแล้วก็ระยะที่มันหุบเข้ามานะครับมันเท่ากันซ้ายขวาหรือเปล่านะครับบางทีเรา ขี่ไปเราอาจจะมารู้ตัวว่าเอ้ยมันแบบแปลกๆมือสองข้างไม่เท่ากันนะครับตัวนี้ก็เช็คให้มันแบบเป๊ะๆได้นะครับมันก็ทำให้เรามั่นใจในการขับขี่มากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Hanger Alignment Gauge นะครับหรือว่า HAG ราคา 8,610 บาทนะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์แยกนะครับก็คืออะแดปเตอร์สีเขียวๆที่อยู่ที่ stem นะครับ Lever Setter นะครับตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ 1,560 บาทนะครับผมซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะครับก็ใช้ได้ทั้งเสือหมอบเสือภูเขาได้หมดเลยนะครับผมเพิ่มเติมนิดนึงดีกว่านะครับว่าไอตัวที่เป็นตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีตัว alignment หรือว่าตัว HAG อยู่แล้วนะครับของยี่ห้ออื่นก็ได้ เราสามารถที่จะเอาตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมาซื้อเฉพาะตัวอะแดปเตอร์แล้วก็มาใช้ได้นะครับเป็นประโยชน์มากเลย ไหนๆก็มีแล้วนะครับผมก็นี่ใช้วัดทุกคันเลยครับปรากฏว่า เบี้ยวทุกคันเลย <laughs> ขี่ไปนะครับบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าสูงต่ำไม่เท่ากันทุกคันเลยนะครับก็เอามาไหนๆมีแล้วก็ปรับให้มันนิ่งปรับให้มันเท่ากันทุกคันนะ อันนี้นะครับคือ Chain Wear Tool นะครับ 1,890 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้วัดโซ่ของเรานะ ซึ่งดีมากเลยนะ ปกติแล้วถ้าเราซื้อแบบไอตัววัดโซ่แบบถูกๆนะครับ ข้อเสียก็คือ สำหรับ 11 speed อะไรเงี้ยอาจจะได้นะ แต่ว่า 12 speed นะครับ มันระยะที่สึกเนี่ยมันจะนิดเดียวเอง ระยะสึกมันจะเราต้องเปลี่ยนเร็วกว่านะครับ ระยะสึกมันจะมีช่องว่าง gap น้อยกว่านะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ chain หรือว่าโซ่ของ SRAM นะครับของ SRAM เนี่ย มันจะเป็นโซ่ที่แบบว่าด้านบนตัดตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้วัดได้ละเอียดนะครับ บางยี่ห้อใช้วัดของ SRAM ไม่ได้นะครับผม ตัวนี้มีค่าวัดที่ค่อนข้างที่จะละเอียดยิบเลยนะครับผมใครที่ใช้ 12 speed นะครับ ก็ต้องลองดูดีๆนะครับ เพราะว่าค่า wear หรือว่าค่าที่มันสึกนะครับ มันจะละเอียดกว่านะครับผมก็ต้องใช้อย่างนี้นะครับ Abbey Tools นะครับ มันจะวัดได้อย่างละเอียด แล้วตัวนี้พิเศษก็คือสามารถที่จะวัดแนวบิดหรือว่าแนวเฉียงได้ด้วยนะครับอย่างที่ให้ทำให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะบอกได้ว่าโซ่เราบิด มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอย่าง SRAM นะครับด้านบนเป็นโซ่ตรงนะครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะบิดเบี้ยวได้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็วัดได้ทั้งความยืดแล้วก็ความเรียกว่าความบิดอีกด้วยนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมใช้โซ่เนี้ยก็ตอนแรกก็กังวลอยู่นะว่ามันจะสึกมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่า โซ่ตัวนี้นะครับผมใช้แว็กซ์ในการหล่อลื่นตลอดเลยนะครับ แล้วมันยืดการใช้งานอายุการใช้งานของโซ่ได้เยอะมากเลยนะครับ ใช้แว็กซ์ทีนะครับ โซ่อยู่ได้นานแบบว่าอันเนี้ย2 ปีกว่า แล้วก็ตีว่าเกือบเกือบ20,000 โลแล้วนะครับ ก็ยังสบายอยู่ยังไม่สึกยังไม่หย่อนนะครับผมก็ใช้แว็กซ์เนี่ยมันยืดอายุได้เยอะเลยนะ ต่อกันแบบรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ก็คือ Abbey Chain Tools นะครับ ราคา 7,770 บาทนะครับผม ตัวนี้เนี่ยมันโหมันใช้ดีอ่ะ คือปกติ Chain Tool แล้วเนี่ยก็ต้องมาเล็งแล้วเล็งอีก ตัวนี้มันมีสล็อตให้เรียบร้อยเลยนะครับ มันมีสล็อตแล้วก็มีสล็อตขายแยกด้วยนะครับ 890 บาทนะครับสำหรับ SRAM โดยเฉพาะเลย ก็คือ เราไม่ต้องมานั่งเล็งนะครับ ปกติถ้าโซ่ของ SRAM เนี่ยอาจจะถอดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอย่างที่บอกว่าเป็น flat top นะ ตัวนี้มีร่องให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย Abbey เขาผลิตให้กับทาง SRAM อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วก็ปั๊ม SRAM นะครับ แต่ว่าตัวนี้คือของ Original ก็มาจากทาง Abbey Tools เนี่ยนะครับ ใช้ดีมากเลย แล้วก็มันใช้ง่าย มันแบบว่า เนี่ยที่จับมันแบบลื่นปรื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ ไม่ต้องคอยมานั่งเกรงนั่งเล็งว่าจะตรงไม่ตรงนะครับ Abbey Tools นะครับ อ๋อลืมบอกว่าตัวนี้มีไอตัวเข็มนะครับที่ refill เนี่ยอยู่ที่ด้ามด้วยนะ Rotor Tuning Tools นะครับ 970 บาทนะครับ ตัวนี้ work มากสายภูเขานะครับ คงจะรู้ดีนะครับว่าเรื่องดิสเบรกบิ่นเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับบิ่นประจำนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือใช้ได้หมดเลยนะ ทั้งหมอบทั้งภูเขานะครับที่เป็นดิสเบรกนะครับ นอกจากนั้นด้านหลังเนี่ยยังเป็นที่เปิดขวดเบียร์ขวด อีกด้วยนะ ตัวนี้ pre hang นะครับ 840 บาทพวกนี้เอาไปไว้วัดตัว drop out นะครับ ตัวแรกที่เราให้ดูเนี่ยเอาไว้ดัดนะ แต่ตัวนี้ดัดไม่ได้เอาแค่วัดอย่างเดียวนะครับ ก็คือเอาวางไว้บนสุด แล้วก็ดูว่ามันขนานกับตัว drop out ตัว hanger ของเราเนี่ยมันเบี้ยวหรือเปล่านะครับ อันนี้เอาไว้เช็คเบื้องต้นที่บ้านได้ดีนะ ถึงตัว Dub Self Extracting Cap นะครับ 1,350 บาท เครื่องมือหมุนถอดพวกขาจาน SRAM Dub ต่างๆนะครับ ออกแบบมาสำหรับ SRAM โดยเฉพาะเลยครับ พวกฝาครอบต่างๆเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็machine ออกมาได้สวยงามเลยนะครับ ที่วางเป็นเซตแบบนี้ โอ้โห เนียนสวยเลย แล้วก็ขันออกได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวนี้เนี่ย ต่อมาก็เป็นตัว bottom bracket socket นะครับ ราคาเดียวกันเลยนะ มี 1,560 บาท มีทั้งแบบ PRX แล้วก็แบบ TT นะครับผม ออกแบบ machine มาได้สวยมากเลย อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราใช้แบบไหนนะ M30 นะครับ True Axle นะครับ เป็นพวก Enduro เป็น SRAM Ceramic Speed นะครับ อันนี้ได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราใช้แบบไหน สาทางร้านได้นะครับ พวก Press Fit นะครับ 35 BSA นะครับ มีหมดเลย ต่อไปนะครับเราก็มีเนี่ยค้อนนะครับแบบเนียนๆนะครับ อันนี้เท่ดีนะครับ บางทีเราก็ต้องอาศัยค้อนนะครับ เอาไว้ตอกบางทีโช้คหรืออะไรมันไม่ยอมออกมาดีๆ ก็ต้องมีการช่วยเหลือเขาบ้างนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นอุปกรณ์พวกจุกจิกนะครับ อย่างเช่นพวก multi tool แบบ 4 way นะครับ 1,770 บาทนะครับผม อันนี้ก็คือเครื่องมือแบบ 4 ทิศทางนะครับ 4 in 1 นะ เป็นเครื่องมือก็แล้วแต่เราเลือกได้นะ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ หรือว่าจะเป็น torque นะครับผม เป็นหกเหลี่ยมแบบ 3 เบอร์ แล้วก็เป็น torque อันนึงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองสอบถามราคาถ้าเกิดว่าปกตินะครับ 1,770 บาท แต่ว่าลองดูนะครับว่าเราจะ custom หัวเป็นแบบไหนนะครับ แล้วแต่ความต้องการของเรานะ อันนี้เป็น Team Issue Pedal Wrench นะครับ 5,760 บาท เป็นเครื่องมือหมุนบันไดนะครับ ก็มีทั้งหัว 2 แบบนะครับ 6 กับ 8 นะครับ ให้เลือกนะครับ ออกแบบมาแบบเนียนสวยนะครับ ดูไฮโซ สามารถที่จะใช้ได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ใส่เป็น 15 มิลนะครับ ไว้ถอดบันไดต่างๆ ได้ง่ายนะครับผม Pedal Tool ตัวนี้ ต่อมาก็เป็น Saw Guide นะครับ 4,410 บาท เอาไว้ตัดซางนะครับ หรือว่าตัดโช้คต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีคือมันไม่ต้องถอดแบบทั้งหมดนะ คือสามารถที่จะทำบนรถได้เลยนะครับ ถอดแค่ stem ออกไปนะครับ แล้วก็สวมลงไปปุ๊บ ไม่ต้องแบบว่าถอดเอามา หั่นข้างนอกนะครับ สามารถที่จะหั่นบนรถได้เลยนะครับ เอาใช้กับเลื่อยของช่างได้เลยนะ Chain Whip นะครับ ตัวนี้ 1,980 บาท ซึ่งตัวนี้เนี่ยชอบนะ เพราะว่าตัวนี้มันตัวเดียวแล้วใช้ได้หมดเลยนะ 7-12 speed เนี่ยใช้ได้หมด SRAM Shimano Campag นะครับหมอบภูเขาเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า Chain Whip บางตัวนะ อย่างรุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะใช้ได้ถึงแค่ 11 speed นะครับผม แต่ตัวนี้นะใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวต่อให้เรียบร้อยนะครับ เอามาต่อให้มันยาวขึ้นก็ได้ แล้วก็เอาไว้ไขตรงกลางก็ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ dual sided นะครับ Combine Tool ตัวนี้ 2,230 บาทนะครับ แล้วก็มีตัว socket แยกนะครับ ตัว socket เนี่ย 1,770 บาท สนใจเครื่องมือตัวไหนนะครับ ก็สามารถที่ติดต่อทาง Thai Access Bike ได้นะครับ หรือว่า Tab Group ทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Line ที่ขึ้นให้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Tab Group นะครับที่สนับสนุนนี่ไปก่อนครับสวัสดีครับ